พริตตี้ในความคิดของหนูอะ ถ้าเขาอยากใส่ชุดแบบไหน อยากใส่ชุดที่มันแบบว้าวๆลึกๆอย่างเงี้ยเออมันจะแบบเหมือนจะชวนให้คนมองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ คว้านลงไปลึกๆอะค่ะ
ก็ก็ต้องเหมาะกับรถค่ะ ถ้ารถหรูก็ต้องใส่เดรสยาวเป็นราตรียาวๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีซูซุนะคะ ก็ต้องเป็นลุยๆหน่อยค่ะ
ชุดแบบเซ็กซี่นะคะ สวยงามดูแล้วเป็นที่จับตามองของทุกๆคนนะคะ
หนูอยากใส่ชุดแบบคอสเพลย์เกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นแบบแบ๊วๆอะค่ะ เพื่อที่ว่าแบบคนจะได้แบบเปลี่ยนทัศนคติว่าจะได้ไม่ต้องแบบโชว์มากไปแบบออกลุคแรงๆ ก็กลายเป็นแบบว่าน่ารักแบ๊วๆใสๆแทนนะคะ
ที่อยากใส่ชุดนะคะก็คือเป็นชุดนี้แหละค่ะ ก็คือมันเรียบร้อยแล้วก็ดูดีด้วยค่ะ
ไม่โป๊จนเกินไปแล้วก็ไม่เรียบร้อยจนเกินไปแบบพอวีบ้างเล็กน้อยแต่แบบไม่ใช่แบบ เหมือนใส่แบบยกทรงกางเกงในอะค่ะ
เกลคิดว่าทุกชุดเลยค่ะ ผ้าถุงก็ได้ เพราะมันมีความเซ็กซี่ไง ถุงตัวเดียวดึงปึ๊บเลย เออ
ดูซิว่าจะใส่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน